รายได้เราก็เพิ่มขึ้นประหยัดน้ำมันนะคะสามารถใช้งานคุ้มค่านะคะการันตีได้เลยว่าถ้าไม่ดีจริงคงไม่ซื้อคันที่สองค่ะ
เคล็ดลับพารวย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชาลิดาวงศาสตร์นะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงน้ำแข็งบริการส่งค้าส่งทั่วไปค่ะทีแรกก็ซื้อคันเดียวก่อนค่ะที่เราลองซื้อดูว่าใช้ดีไหม แต่บังเอิญซื้อมาแล้วมันประทับใจค่ะประทับใจตรงที่ว่าเข้าตอกซอกซอยก็สะดวกถอยหน้าถอยหลังได้แล้วก็อันดับหนึ่งก็คือประหยัดน้ำมันนะคะสามล้อแชมป์ของเรานะคะสามารถใช้งานคุ้มค่านะคะเปิดกระบะได้3ทางเลยค่ะแล้วก็บรรทุกได้เยอะขึ้นนะคะก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปเบียดไม่ต้องไปหลบ ดูแลดีค่ะแนะนำเราแล้วก็รถก็ไม่เสียตั้งแต่ซื้อมานี่ปีกว่าแล้วค่ะยังไม่เคยซ่อมเลยหลังการขายประทับใจแล้วก็ดีมากค่ะแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็มา service เราดีค่ะตั้งแต่เราซื้อรถแชมป์มานะคะจากคันที่1ถึงคันที่2เนี่ยทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนตรงที่ว่าบริการได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็รายได้เราก็เพิ่มขึ้นรถใหม่ รถที่ทันสมัยแล้วก็เท่ทำให้เขาก็มีกำลังใจในการทำงานตัดสินใจซื้อได้เลยค่ะเพราะว่าดิฉันใช้มาคันที่1ก็การันตีได้เลยว่าถ้าไม่ดีจริงคงไม่ซื้อคันที่2ค่ะ แชมป์เยี่ยม